ตีนเจ้าแหละ
คือเบิ่งดีแท้
เฮ้ย เขาก็ซอยว่ะ อ้าวไม้ เฮ้ยหลุด หลุดอีกแล้วเฮ้ย โอ้ยเป็นนี่
ทำไมมันก็เป็น
โอ้แห้งกักแห้งกักไหม
ไปแล้วไปแล้ว
อิหยังงู
ปลาไหลปลาไหล
บ่ได้บ่ได้ ได้ บ่ได้สิบ่เหลือหรือ บ่ยอมดอก
บ่ยอมดอก
บ่ไปยังโดนมีผู้กินเลย
เฮ้ย เอาปลาไหลบ่ได้ช็อตปลาไหลแล้วเนาะ
บ่ได้ช็อตซ้
บ่ ได้บ่ บ่ช็อตบ่ยังบ้าน้ำ
มือบ่ได้เบิ่ง
ไอ้ผู้มั่งนี่ล่ะกันน้ำเฮาบ่มีนี่
ว้าย
ำยังล่ะ
เฮ้ย
เออ
เอ้ยไป
นึกว่าปลาไหล
โดนปลาไหลเนี่ย
เลี้ยวเห็นเหรอ อย่าแล้วเหยิงแม่งพี่
โอ้
อ้าวบ่ถืกซ้ำ
แหกเอาไหม เรือมาคอ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ห้ามนะใส่ถุงมือ เออ
ที่อยู่นี่หลายครับ
ไหลมาบ่ไหลบัด ไหลลงแทงลงมาหรอวะ หันพุ่งลงมาบ่มี มัน
ออกมาจากหูนี่ถ้ำ
แม่น
เอาแม่ เอาแม่
ตากล้อง ตากล้อง ตากล้อง
เลย ตากล้องเลย
ตากล้อง
เฮ้ย
มาหน่อย
อิหยังวะ
เอ้ย มาเอาไม่รู้คน มาปลาดุก
เฮ้ย
นี่แหละ โอ้ย
นี่ นี่ เอานี่ใส่ นี่ใส่ก็ได้ตัว
น้ำไหลมาแต่ไสนี่
เอามันซึมมาเลย
มันซึม
น้ำก็ไหลรัวๆอยู่
เอ้ย น้ำมันดีเลยน้ำ
โอ้ ปลาดุกเนี่ย โอ้ ไม่น้ำ
เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ ตัวงามเลย
บ่ได้เบิ่งอัน สาวดอกแหม่มไทยได้บ่ได้
เอ้ย
เบิ่งแต่มีกิจกรรมข้างหลัง
หาลางเทื่อแต่บ่ถืก
ติงไปติงมา
โยนใส่เลยนี่
หาลางเทื่อมาแต่บ่ถืก
ถ่ายบ่ตรง ถ้าจะเหลียวเบิ่ง
รุ่นปลา
เดี๋ยวอีกจัดให้ใหม่ เดี๋ยวอีกจัดตัวกัน
เอาตัวใหญ่ๆ โอ้ย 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 รอเขา
ยังว่าปลาดุก โอ้ย
ไม่ ไม่บ่นะ
สองมือ
สองมือ
จับปลาสองมือมันสิหลุดเด้เขาว่า เอา บ่หลุด บ่หลุด
บ่มีหมู่ ฮะ นั่นน่ะเด้
ตากล้อง ตากล้องเลยบัดนี้
ตั้งกล้องเพิ่นนะไหม เอาช็อตบ่ เอาช็อตบ่
ไม่มาเบิ่งไหม ไม่
โอ้ย โชว์เลย โชว์เลยเหรอ
ว้าว
หลีอยู่หั่น
โอ้ สวย สวย สวย
อ้าว หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว
หล่อถ่ายคลิป
โอ้ย เอา เอา เฮ้ย หลุดดีๆว่ะ
เขานั่นแหละ ลงกันหน้าพุ่นแล้ว เย้
โอ้ย ได้แล้ว โอ้ย ปลาไหลมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ข่อยถิ่มมันนี่ดอก
ข่อยถิ่มมันนี่ดอก
มาแล้วใช่ล่ะ
ถิ่มปลาค่อใส่ผู้บาดนี้
อะไร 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 อะไรใช่ล่ะ
ถ้าจะเลี้ยวเบิ่งลุงบัวนั่นบ่ได้ดอก
เอาปลาค่อใหญ่เอาไปขึ้นล่างบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว อย่าฟ้าว
โอ้ ลง
ไปแล้ว
ไม่ได้บ่เนาะ เอาไปยังบ่กินดอก
เออ มันลอยลงมาเนี่ยบ่ เจ้าแท่งแท่งมันลอย
ย่างตื่นออกมา
แท่งปลาไหล
ตัวใหญ่เนาะบัดได้บุ
มีอีกแล้วนี่ บ่ มันหมุนอยู่ซื่อแต่มานะแอกนี่ตัวใหญ่ หมุนไว้แน่มัน
เฮ้ย ปลายังอยู่ใน
ปลา
อีกแล้ว อีกแล้วพี่น้อง มัน มัน กูไม่กันเนี่ย เอา เอา มายังครับ มาถือเลย ทำไม่ทำ
ยังรอ
อาศัยเจียงเหรอ
เออ อ๋อ หนัง
อาศัยเจียงแล้ว
เป็นหยังคือยิ้มฮะแท้
มื้อแล้วมาหันให้เอากันขึ้นไป
เป็นหยังคือยิ้มฮะแท้
ปล่อยลงตมเลยจ้ะ
แต่เก่าทางนี้ได้พอ เจ้าไล่ทางพุ่นก่อนก็ได้
นั่นแหละ มันอยู่ทาง
แต่เก่าทางนี้แหละ
เบิดเบิด
บ่เจ็บเขียง
ครับ ส่วนขึ้นทางเลย ใบไม้น่ะ
เอ้ย เดี๋ยว
ส่วนขึ้นทางเลย เออ ฝ่ายขึ้นทางเลย
หัวรถปลาคอเด้อ
บ่มีน้ำ
อุ้ย น้ำคือสาไปหลายๆ ไปล้างมันตายไหม
สาไปหลายแล้วมันบกหมดแล้วไป
ตายดอก อายุถามเขาอยู่
อิหยังก็จ้ะ
รถมันเบียดมานั่นน่ะ
บ่
โอ้ หรือว่าซ้อมมึง หรือว่ารถมันเบียดทาง
เอาจักโลแบบนั้น
เออ
มีแต่ปลาซิว พ่อใหญ่นั่นตัวนั้น
ไปล้าง
เอาเบียดเบิ่งซื่อๆดอก
ไปได้ เอ้า เอ้า เอ้า
เอานี่ไปนำนี่ มันยกมาแกน
นี่เลสไนนี่นั่นน่ะ เงินเขาไปฝังไว้นี่นั่นน่ะ
นี่เด้เท่าไหร่
ลูกเป็นไม่มีก็มีแล้วก็ได้
แม่ผมเอาไปแล้วก็ เรามาขายเนาะ
ขายไหนเนาะ
ขายมาเนาะ ข่อยซื้อ
แต่เขามารับไปเหมือนกันกับ 700 กว่าบาทเหมือนกัน
ไม่
ขายไปแล้วเครื่องนึงเด้
โอ้ย นี่ข่อยยังนับบ่ครบ
บ่ได้นับเลย
เอ๊ะ มันบ่มีให้นับ
เมื่อวานบ่มีให้นับปะติ
หลายตัวเนี่ย
บ่ได้ทำได้หลายอยู่
กิโลหลายตัวอยู่
กิโลหลายตัวเลย
เอาอันถังใดมาล้างใส่บัดนี้จัง
ถังมันนี่เด้ เพราะว่ามันนี่
ก็ได้ไป ง่วงตัวนี้เป็นหยังว่าแต่มันบ่
บ่ อันนี้ว่ามันจัง มันจังน้ำออก เขาในเอาเขาเนี่ย เขาล้าง
อันนี้มันก็ยกไปบ่ได้ มันหนัก
นี่เด้พ่อยก
เต็มแล้วแม่
ไม่นี่ก็ได้
ล้างสิแม่
เฮามาตัวเฮาเกือบพอได้มันได้กินได้แม่ เห็นว่าก็ได้ หาคักหลาย โอ้ย
เอามา
ได้อยู่นี่ก็ได้
น้ำเจ้า
ว่าละ
มีแต่เอาลง
มันเสียว เสียวว่าเลย มันแข็งพุ่น เสียวได้หม่องเลิก หม่องปลาไหลอยู่เลย
พ่อมาเอานี่ไปเนาะ
นั่น เห็นบ่ เอ้า ไปแล้ว ไปแล้ว
เออ น่ะซ้ำ
ยืดใส่สนามเลยครับ มันหมุนจุดยอดอยู่ มันหมุนจุดยอด
แล้วก็น้องไป น้องทำอะไร
น้องทำอะไร
น้องตัวสูง สองมื้อสองคืน หลายทำนี่บ่
แม่เอานี่ไปนำนี่
พ่อมาเอานี่ไปนำ
สองคืนไปนำ นี่ไปนำ
หมดแล้วแม่
ยกซื้อเจ้าละ ไม่อยากจะขาย
ไปละ เอานี่ไปล้าง
เอ้า จะเป็นหยังบุ จะเป็นหลายอัน
เขาเจ้าก็ยังกินซื้อตัวเนาะ
เอาไปล้าง เนี่ย เอาใส่อันหม่องสะอาดสะอาดไว้
บ่สะอาดสะอาด
ถังไหนสะอาดเนี่ย
เดี๋ยวเราไปล้างถัง เกี่ยวหยังปะ บ่ได้เอามามั้ง
โอ้ย ดีๆ เต้นกันแล้ว
เกี่ยวหญ้า
เอามาโลดมาใส่ปลา
เอ้า ที่มันทุกมามุ่งทุกตัว เอาใส่ละ
มุงหลายๆ นะ
มันมีน้ำไม่ดีอีห่า
บ่
เอามุงหลาย
ๆ เขาแกงๆ หน่อยหนึ่ง แกงๆ หนึ่ง ผู้เหลือลูกน้องหมดแล้ว แต่มาหาไปปล่อยหนองเด้อ แกงนี่ซื้อ ตักหนองมาเทใส่ซั่นแล้ว
ปลายังมัน
บ่มีฮอดบ้าน
ได้หลายก็หนองเฮาตัว
อันนั้นมันได้ปลาสลิดตัวหนองพุ่นที่เฮาไป
นี่ไหม เอานี่ไปนำ
เอานั่นมาไหม ถุงมา
บักไข่โยนถุงให้ลุงเปิ้นหน่อย ใส่ได้บ่ถุง
เอาไปแอบขาย 500
มา มา มา
เออ
มา มา ได้ไหม
ขายว่า 500 ไปซื้อ
ไม่ยก
ขายเลย ขาย
ลงทางล่างนี่
ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
นั่น นั่น
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เจ้ายกโคแต่ตีเลยไหม เออ
อีหยังล่ะ ว้า ตาย้านแท้
เอ้ย ปลาไหล ปลาไหล
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นตัวเนาะ 100 บาท ปลา 100 บาทบ่
บ่แม่นงูบ่
ก็บาท ก็บาท นี่
เดี๋ยว
ปลาไหล เดี๋ยว ไม่เอา เลือกไปยังปลาไหล ก็
เอาถิ่มซะ โอ้ย บ่ได้กินดอก
ก็บ่เอา ปลาไหลก็บ่เอา ถิ่มหมด มันอยู่เทิงๆ
เอ้า
น้ำที่
มันรวมแล้ว เดี๋ยวคือมันหล่น
ไอ้ที่น้ำมันจะพ่น
เดี๋ยวนะ
อู้ เห็นหางแล้ว เห็นหางแล้ว ไม่ เอาอันนั้นมาถ่ายช็อตไหม
ไปได้บ่นี่
อู้ เห็นแต่หางน่ะ
แม่ขุดที่นี่กัน
ไปเลย ผ้าแหลมไปเลย
เสียบบ่ เสียบบ่
หลุดแล้วเด้
หลุดแล้วเด้
ไปเลยนะ
เสียบบ่
เถียงกันกับบ่ไข่แดงไปยังคือ
มึงจะไปเฮ็ดกูเด้อมื้อแลง
แม่ พอละ
หัวแทงอยู่แล้ว
ผมคือได้หางป่ะ คือบ่ได้โต
ถ่ายช็อตกัน เดี๋ยวเขาอันถ่ายเอาของเขา เดี๋ยวเขาส่งให้ของก็ได้
ถ่ายสองกล่องแล้ว
นี่มัน
เฮ้ย คือบอกว่านี่ปลาไหลปล่อยหลุมเจ้าวะ
เอาหัวไหนได้วะ
โอ้ ปลาไหล
ไหนทางหัว
ปล่อยดอก
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เบิ่งวิธีจับ
เฮ้ย ปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มี
เอามันมา นายแอก เอาเงินมา เอาถุงมาใส่ เอาใส่หัวกัน
โอ้ โอ้ โอ้
ว้าว
ปลาดุก
เออ
ปลาดุกก็ใหญ่คือกัน
เอ้ย ปลาดุกก็มี
เอาปลาดุก เอาปลาดุกไปกิน
มันเข้าฮูเด้
บ่แม่นเรียกกัน น้ำบ่ได้ มันว่าห่างๆ คนได้ เอ้า
ลงตกให้เอาขาขึ้นไฟไฟ
ผู้ใดสิเอาขาขึ้นค่อย
ๆ เด่นตรง
เอาบ่แยกได้เสีย
คือขึ้นมาทางนี้วะ
เรียกอะไรลูก
อยู่ทางพี่
คนค่อยบ่
มันหมุนจวดๆ อยู่คือเตือนตีนเจ้าแหละ
คือเบิ่งเลย
เขาก็ซอยวะ
อ้าว ไม้ ได้อีกแล้ว
แม่บ่ได้เลี้ยว
โอ้ย มาแต่ไสอีกอะ
ไปนี่แล้วเฮา อยู่สูงนี่
โอ้ย สูงตัว
น้ำมันอยู่พุ่นนี่ คิด
น้ำอยู่พุ่นไหม โอ้ นั่นตัวนึง พุ่น พุ่นตัวนึงพุ่น ยัง ปลาดุกเลยพุ่น
แล้วพอไปเอิ้นแต่เอิ้น มันสิสับสน แห้งบ่
แล้วตัวนี้ก็ถิ่มเลย
เบิ่ง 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 เห็นแล้วนะครับพี่น้อง โอ้ย ตัวงามๆ ตัวนี้
อันเนี้ยมาใส่
เดี๋ยวนะ
เอ้ย อยู่สูงกว่านี้เนาะ
ตัวนี้ตัวนึง เดี๋ยวๆ เออ ข่อยว่าดากเจ้าออก
ปล่อยเลย
อย่าปาก อย่าปาก
โอ้ย อย่าปาก อย่าปาก สองสามตัวเลย ไปโชว์กัน
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
พ่อแม่
เอ้ย ปลาไหลพี่น้อง ปลาไหล เออ
นี่ก็แม่น
เฮ้ย
บ่แม่น
ว้า โอ้ย พี่น้อง ผลงานมื้อนี้ คุณปันพี่น้องไปกินแล้วเด้นี่ ป๊าดโธ่ ใช่ล่ะ ปลาไหลตัวใหญ่กว่าเฮา
คนกัน หัวมันก็เป็นยานแท้
เอ้ย ไหลใหญ่ตัวหนึ่ง
พี่เอตัวหนึ่งเนี่ย
<laughs> อยู่ในนี่ก็มี เออ เอา หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ พุ่นปลาค่อใหญ่ หมานๆ พี่น้อง ต้มปลาไหล หามาได้ก็นี่ล่ะ มาเบิ่งเอา พี่น้องเอ้ย ต้มปลาไหลพี่น้อง พี่น้อง เออ พุ้น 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 โอ้ย พุ้น พุ้น อ้าย เป็นตาแซ่บแท้เนาะ ฟดบัวๆ อยู่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาไหลพี่น้อง เออ เบิ่งเนี่ย
แซ่บหัวแตก
แซ่บแซ่บแซ่บ
จางบ่
หัว
เห็นตัวใหญ่ปานนี้เสีย เห็นอยู่ว่าตัวปลาไหลเลี้ยง เห็นอยู่ในคลิป
เอากินบ่ มื้อนี้กินเป็นบ่
มากินข้าวนำกัน ปลาซิวก็มีพี่น้อง
เอ้า บอกว่ากินคน
มาหามาได้ก็มากินพี่น้อง แซ่บแซ่บ สองพาเด้พี่น้อง สองพา นี่พาหนึ่ง
โอ้ น้ำหน่อยเด้
ต้มครับ